ขอเจริญพร สาธุชนผู้ใจบุญใจกุศล ผู้สนใจใฝ่ธรรมทั้งหลาย
วันนี้วันมาฆะ วันที่พระอรหันต์ได้มาประชุมกัน เฝ้าเบื้องบาทพระศาสดา พระองค์ทรงโอวาทเพื่อประกาศพระศาสนา แก่เราชาวประชา แต่โดยย่อพอเข้าใจ ละบาปทำกุศล ทำใจตนให้ผ่องใส โลภโกรธและหลงไหล กำจัดไปอย่าให้มี เมื่อคนโดยทั่วไปทำดีได้สามอย่างนี้ ทุกภัยจะหลีกหนี ความโชคดีจะเกิดมา